Kc Forex Trading สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีระบบเทรดง่ายๆนะครับ ใช้เทรดใน Time Frame M5 นะครับ คู่ทองคำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันอีกแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆที่ support กันมาเป็นอย่างดีนะครับ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์กันอย่างสุภาพ คอมเมนต์กันอย่างสร้างสรรค์ในทุกๆคลิปเลยนะครับ เป็นสังคมที่รวบรวมคนดีๆ เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ สำหรับระบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมไป backtest ก่อนนะครับ หา RR หา win rate ด้วยตัวเองนะครับ เพื่อประสบการณ์ของตัวเองนะครับ ถ้าผมทำให้ผมหาให้มันคือประสบการณ์ของผม ผมจะรู้อารมณ์ของกราฟ ผมจะรู้อารมณ์ของการ TPSL นะครับ ในส่วนนี้ต้องทำเองนะครับ เพราะว่าเงินก็เป็นเงินของท่านเองนะครับ ต้องรับผิดชอบด้วยตัวเองเนาะ ก็ตรงนี้นะครับมาเข้าเงื่อนไขในการเทรดกันเลยนะครับ ผมใช้ EMA นะครับเป็นตัวแบ่งเทรนนะครับ ก็คือถ้าอยู่ใต้ EMA เราจะ sell นะครับ บน EMA เราจะ buy นะครับ ส่วน RSI เนี่ยเราจะเอามา confirm ว่าเขาลงจริงๆนะ เขาต้องอยู่ใต้เส้น 50 ก็คือเส้นปะตรงกลางนะครับ อยู่เหนือเส้น 50 เส้นปะตรงกลางนี่ก็คือจะขึ้นจริงๆนะครับ เมื่อกราฟทะลุลงมา เราต้องรอให้กราฟเนี่ยปิดใต้ EMA เส้นสีฟ้าก่อนนะครับ พอปิดแล้วนะครับ เราจะ sell ตรงแท่งต่อไปเลยนะครับ โดยการที่ sell ตรงนี้นะครับ แล้วก็ SL ตรงเส้นปะนะครับ เส้นปะเส้นนี้นะครับ TP ที่หวังผลนะครับ ก็คือ TP 1ต่อ 1.5 นะครับ เดี๋ยวตั้งค่าใหม่ก่อน อันนี้ที่ Fibo นะครับ การตั้งค่า Fibo ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ตั้งนะครับ YouTube ซูมเข้ามานะครับ เปิดเต็มจอแล้วก็ซูมเข้ามาได้นะครับ มันก็จะเห็นชัดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามองไม่เห็นค่า Fibo นะครับ ตรงนี้เราก็หวัง TP ที่ 1.5 นะครับ อันนี้ก็มาได้ถึง 2 นะครับ เรารอให้กราฟขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วชนปิดเป็นแท่งแดงอย่างนี้นะครับ RSI ก็ยังอยู่ด้านล่างนะครับ เรา sell ได้อีก 1 ไม้นะครับ เราก็จะเปิด sell ตรงแท่งถัดไปนะครับ แล้วก็ SL ไว้ที่เส้นปะด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ กราฟก็ลงมาได้นะครับ TP 1.5 แล้วก็ปิดไปนะครับ ตรงนี้ก็ยังได้อีกนะครับ ขึ้นมานะครับ ต้องรอให้ปิดเป็นแท่งแดงก่อน พอปิดเป็นแท่งแดงเราก็ sell นะครับ SL ที่เส้นปะนะครับ TP 1.5 ก็ฉิวเฉียดนะครับ ถ้าปิดก็ได้กำไร ถ้าไม่ปิดก็เท่าทุนนะครับ ตรงนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยเขาทำลายเงื่อนไขของขาลงนะครับ ก็คือตรงนี้ยืนเหนือเส้น EMA ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าขึ้นมาถึงตรงนี้เราควรปิดทิ้งนะครับ แล้วเราก็จะเปิด buy ใช่ไหมครับตรงนี้นะครับ กราฟยืนเหนือ EMA เส้นสีฟ้านะครับ เราก็เปิด buy แท่งนี้เลยนะครับ RSI อยู่เหนือ 50 เราก็จะ buy เหมือนกัน นะครับ ก็ buy ตรงนี้วางที่เส้นปะด้านล่างของแท่งนะครับ ก็ตรงนี้ก็ TP ไปได้เรียบร้อยนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีแท่งตรงนี้อีกนะครับเนี่ย SL ที่เส้นปะตรงนี้ไม่ถึงนะครับ ตรงนี้ ก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราได้เข้าตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนมากนะครับจังหวะที่1เนี่ย RR 1ต่อ 1.5 หรือ RR 2เนี่ยทำได้สบายนะครับ แต่จังหวะที่2นะครับอย่างที่เห็น 2 ที่3เนี่ย1ต่อ 1.5 จะไม่ถึงนะครับ จังหวะที่ 2 3เนี่ยเราเก็บเป็น scalping ได้นะครับ เก็บสั้นได้นะครับ ก็อาจจะไม่ถึง TP 1ได้เหมือนกันนะครับ จุดนี้นะครับ จะเห็นว่าจุดนี้จะไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ลงมานะครับ แต่ RSI ยังไม่หลุดลงมาข้างล่างนะครับ เราก็ยังไม่ได้เข้านะครับ ตรงนี้หลุดลงมานะครับ เราเปิด sell ได้นะครับ นี่นะครับ แต่ก็ลงไม่ถึง1ต่อ 1.5 นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ cut ออกไปนะครับ เมื่อ cut เมื่อตอนเขายืนขึ้นเหนือ EMA นะครับ เราจะ cut น้อยมากนะครับ ตรงนี้ยืนได้นะครับ แล้วก็เปิด buy เข้าไป นะครับ TP 1ต่อ 1.5 ก็ถึงนะครับ ตรงนี้ลงมาเกือบถึง SL เรานะครับ แต่ไม่ถึง ก็ตรงนี้ขึ้นมาถึง TP ได้นะครับ1ต่อ 1.5 ส่วน EMA นะครับ EMA ใช้เป็น EMA 15 นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ level ตรงนี้ใช้เป็น SL นะครับสำหรับโบรกเกอร์ที่เป็น 3 จุดทศนิยมนะครับ ใช้ 1,000 นะครับ แต่ถ้าเป็น 2 จุดทศนิยมของทองคำก็คือใช้ 100 นะครับ กดโอเค RSI ก็ ใช้ เลเวล 50 เส้นเดียว แล้วก็ period 14 นะครับ ดูต่อนะครับ อีกสัก 2-3 ตัวอย่าง ตรงนี้นะครับ ลงมายืนใต้ EMA นะครับ จะสังเกตว่า RSI อยู่ใต้ 50 นะครับ เราก็เปิด sell ได้เลยนะครับ TP 1ต่อ 1.5 นะครับ ก็ TP ไปได้เรียบร้อย ตรงนี้มาปิดแดงอีกนะครับ หลังจากที่เรา TP ไปแล้วก็ sell ได้อีกนะครับ ก็ TP ไปได้เรียบร้อย ก็ตัวอย่างก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตาม อย่าลืมนำระบบไป backtest นะครับ ก่อนนำไปใช้จริงนะครับ
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ